มาแล้ว ครับ ขบวน รถ ท้องถิ่น ขบวน ที่ 427 นะครับ จากต้นทางสถานี นครราชสีมา ปลายทางสถานี อุบลราชธานีนะครับ วันนี้ ใช้รถดีเซลราง RHN พซข 38 ทำขบวนมานะครับ
Check your belongings before leaving the train. The State Railway of Thailand appreciates your choosing our services
แล้วก็คันท้าย
serving you again.
กสข 1024 พ่วงรวมมาทั้งหมด 2 คันนะครับ วันนี้มาสั้นมากนะครับผม ขบวน 427 กำลังจอดหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีบุรีรัมย์นะครับผม วันนี้มาสั้น มากนะครับสำหรับขบวนที่ 427 นะครับผม มาแบบ น่ารักมากๆเลยนะครับ ได้เวลาออกแล้วนะครับ ขบวนรถท้องถิ่นขบวนที่ 427 กำลังออกจากสถานีบุรีรัมย์มาแล้วนะครับ ไปแล้วนะครับ ขบวน ที่ 427